บทที่ 323 คุณโชคดีอะไร ชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาคิดว่าความสำเร็จทางวรรณกรรมของเขาค่อนข้างดี และเขามักจะพูดบทกวีแบบสบายๆ แต่เขาก็ยังสับสนเล็กน้อยกับเนื้อหาของใบหยกโบราณนี้ ดังนั้นเขาจึงศึกษาทีละคำ แต่เขายังคงสับสนดังนั้นหลังจากวิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้ว เขาก็ยังคงงุนงงตัวเองอยู่ตรงนั้น ให้ทายาทเหรอ ให้อย่างไรยังไงทำไมจึงต้องเป็นชิงเอ๋อชิงเอ๋อคำนี้ไม่ได้ใช้เรียกผู้หญิงใช่ไหม หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มองลงไปที่ขวดและจู่ๆก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างและทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง เป็นไปไม่ได้ เชี่ย เมื่อนึกถึงว่าเขาเคยได้กลิ่นมาก่อน เขารู้สึกแย่ทันใดและกัดฟันพึมพำ มันมากเกินไปแล้ว บ้าหรือเปล่าเอาเลือดตัวเองใส่ขวด บ้าบ้าบ้าถุยถุยถุยแม่งกูแดกเลือดโบราณ แล้วเขาก็อยากจะทิ้งมันไปโดยสัญชาตญาณแต่กลับยังลังเลใจเล็กน้อยที่จะแยกมันออกไป แอบคิดไปว่านี่อาจถือเป็นเลือดของจักรพรรดิโบราณได้ เขาจึงรู้สึกสับสนมากเมื่อถือมันในมือ ในเวลาเดียวกันสวีชิงบนเรือฟาโจก็ลืมตาขึ้นมองออกไปในระยะไกลและมองไปที่ชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งบนดาบใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขา เขาเดาว่าอีกฝ่ายกำลังเปิดกล่องความปรารถนาแบบไหนกัน และในใจเขาก็อยากรู้ด้วยเช่นกัน แกกำลังได้โชคใหญ่อะไรหรือเปล่า สวีชิงกล่าว ฝาครอบปิดกั้นของดาบใหญ่หายไปและชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งก็ยังนั่งอยู่ที่นั่นด้วยความงุนงง บนใบหน้าดูน่าเกลียดเล็กน้อยจากนั้นจึงพ่นลมต่อไปราวกับว่าเขากำลังทำความสะอาดโพรงจมูกของเขาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานใบหน้าของเขาก็ดีขึ้นเล็กน้อยและเขามองดูท้องฟ้าโดยไม่พูดอะไรสักคำ ส่วนกล่องความปรารถนาเขาได้โยนมันทิ้งออกไปตั้งนานแล้ว เมื่อเห็นสิ่งนี้สวีชิงก็เกิดความสงสัยในใจและมองไปทางอื่นและเพิกเฉยต่อมัน ด้วยวิธีนี้เวลาผ่านไปอีกครั้งและทั้งสองคนก็ใกล้เจ็ดเนตรโลหิตมากขึ้นเรื่อยๆและสวีชิงก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอาวุธอาถรรพ์ขนนกด้วย พลังของสิ่งนี้คือความเร็ว เมื่อเปิดใช้งานความเร็วของตัวเองสามารถระเบิดได้ทันที ซึ่งได้หลายเท่าของความเร็วเดิม แต่ข้อกำหนดสำหรับร่างกายนั้นก็ยังสูงมาก เนื่องจากมีบุคคลภายนอกอยู่ข้างๆสวีชิงจึงไม่ได้ลองแต่หลังจากสัมผัสได้เขามั่นใจว่าเมื่ออาวุธวิเศษนี้ถูกเปิดใช้งาน ความเร็วของเขาจะน่าทึ่งมาก ฉันต้องหาสถานที่ที่จะลองใช้และทำความคุ้นเคยกับการใช้อาวุธวิเศษนี้หลังจากที่เปิดใช้งานแล้ว สวีชิงครุ่นคิดและสังเกตเห็นการปรากฏตัวของเรือฟาโจของยอดเขาที่7ในระยะไกลมากขึ้นเรื่อยๆ เกือบจะทันทีที่เรือฟาโจจากยอดเขาที่7ปรากฏ ชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งซึ่งรู้สึกเบื่อหน่ายตั้งแต่เปิดกล่องความปรารถนา ก็เงยหน้าขึ้นและดีดนิ้วและจู่ๆเสื้อคลุมฝึกฝนชุดใหม่ก็พลันปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาฉับพลัน การเคลื่อนไหวของเขามีความชำนาญมาก ราวกับว่าเขาได้ฝึกฝนมาหลายครั้งแล้ว และการแสดงออกของเขาในตอนนี้ก็ดูเฉยเมยมากขึ้น ราวกับมาดพระเอกยังไงอย่างนั้น พลังงานดาบยังคงแผ่วเบาบนร่างกายของเขา ซึ่งดูทั้งระมัดระวังและตั้งใจโดยเฉพาะพลังงานดาบที่อยู่รอบตัวเขาทำให้ผมยาวของเขาลอยละลิ้วปลิวไสว เมื่อคนนอกมองดูฉากนี้คนส่วนใหญ่คงจะคิดว่ามันไม่ธรรมดา จนกระทั่งเรือฟาโจเหล่านั้นหายไปจากสายตา ชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งก็กลับมาเฉื่อยชาและทอดถอนหายใจอีกครั้ง พฤติกรรมดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการและความเร็วในการเปลี่ยนเสื้อผ้าทำให้สวีชิงรู้สึกอึ้งกิมกี่เช่นกัน อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปสวีชิงก็ค่อยๆชินกับมันในขณะที่เขาได้พบกับสาวกเจ็ดเนตรโลหิตมากขึ้นตลอดทาง ในขณะที่สวีชิงค่อยๆชินกับมันบรรพบุรุษสำนักวัชระจึงคว้าโอกาสนี้และกระซิบกับสวีชิง ท่านอาจารย์เด็กคนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของตัวเองเป็นพิเศษ ฉันคิดว่าคนประเภทนี้เราไม่ต้องฆ่า เราสามารถใช้บุคลิกของเขาและทำให้เขาทำงานให้เราได้ เช่นช่วงเวลาที่สำคัญอาจารย์อาจสามารถสรรเสริญเขาสักนิดและเยินยอเขาสักหน่อย ตามคำอธิบายในหนังสือโบราณที่ฉันอ่าน คนประเภทนี้มักจะเป็นคนประเภทที่สามารถยอมเสียเลือดแต่ไม่ยอมเสียหน้า นอกจากนี้ฉันเดาว่าเมื่อเขาให้ความสำคัญกับใบหน้ามากดังนั้นเขาจึงมีเคล็ดวิชาสะกดรอยประทับหน้าตาที่น่าเขินอายของเขาตลอดทางและฉันก็จดจำฉากและท่าทางของเขาไว้ด้วย ส่วนคำพูดไม่ว่าจะเป็นภาษามนุษย์หรือไม่ก็ตามจะมีประโยชน์หรือไม่ก็ตามอย่างน้อยนี่เป็นวิธีการตรวจสอบและปรับสมดุลบุคลิกของเขาเอง นอกจากนี้หากเขาพูดภาษามนุษย์ในอนาคต หากมีโอกาสอาจารย์สามารถสร้างสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้บุคคลนี้อับอายได้ เช่นให้เขาขอร้องความเมตตาจากท่านทำให้เขาสกปรกเป็นต้นและเขาจะทิ้งรูปลักษณ์ของเขาไว้เฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้น จากนั้นอาจารย์สามารถใช้ประโยชน์ในการเจรจาต่อรองกับเขาได้เช่นกัน บรรพบุรุษสำนักวัชระพูดอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเปิดปากและเขาก็ไม่ได้พูดสักคำว่าเขามีประโยชน์แค่ไหน แต่เมื่อฟังเขาอย่างครอบคลุมแล้ว ก็เผยให้เห็นถึงคุณค่าในการแสดงออกของเขาได้เลย อาจารย์เพราะฉันตอบสนองช้าเกินไปได้โปรดลงโทษฉันด้วย สำหรับอาจารย์แล้วสิ่งเล็กๆเหล่านี้ฉันเชื่อว่าท่านสามารถคิดได้ในพริบตา แต่ฉันต้องใช้เวลานานในการคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ท่านอาจารย์โปรดลงโทษฉันด้วยฉันโง่เกินไปพรสวรรค์ของฉันกับของอาจารย์แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ท่านอาจารย์โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งฉันจะตั้งใจทำงานและขอร้องให้ท่านทิ้งสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้และในส่วนงานสกปรกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ปล่อยไว้ให้เป็นหน้าที่ของฉันในอนาคตเถิด ผู้น้อยคนนี้จะทำให้ดีที่สุดตามความไว้วางใจของท่านอาจารย์ สวีชิงเหลือบมองแท่งเหล็กสีดำข้างๆแล้วพูดอย่างใจเย็น3 เดือนกำลังจะมาถึงแล้วฉันจะให้เวลาคุณเพิ่มอีก1 เดือนก็แล้วกัน ส่วนเงาจะยังคงเหมือนเดิม บรรพบุรุษของสำนักวัชระรู้สึกตื่นเต้นทันที จากนั้นเขาก็แสร้งทำเป็นมองไปที่เงาอย่างไม่เป็นทางการ และเงาก็สั่นเทาและรีบแยกย้ายกันไปเอาหัวลงทะเลดูดซับสิ่งแปลกปลอมอย่างบ้าคลั่งทันที สวีชิงเหลือบมองพวกเขาและไม่สนใจ เขาหลับตานั่งสมาธิฝึกฝนเคล็ดวิชากังฟูสายเลือดต่อไป บทที่ 324 จนกระทั่งเวลาผ่านไปและท่าเรือเจ็ดเนตรโลหิตก็อยู่ในสายตาเมื่อพบเรือมากขึ้นชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งดูเหมือนจะคลายความกังวลของเขา เขายืนขึ้นด้วยความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนในสายตาของเขาและรักษาความซื่อสัตย์ของเขาอยู่เสมอ เมื่อเห็นการจ้องมองที่เย็นชาของสวีชิงเขาดูไม่หดหู่เหมือนเมื่อก่อนแต่เขาหันกลับมามองสวีชิงขึ้นขึ้นลงลงก่อนที่จะพูดอย่างใจเย็น มีเมฆอยู่หน้าวิหารเทพประจำเมืองและผู้ฝึกฝนจะตายอย่างรวดเร็วหากพวกเขามาและไป เมื่อได้ยินสิ่งนี้สวีชิงก็แตะแท่งเหล็กสีดำที่อยู่ด้านข้างทันที และบรรพบุรุษของนิกายวัชระก็เข้าใจแนวคิดนี้เช่นกัน และส่งเจตนาร้ายมุ่งเป้าไปที่ชายหนุ่มในทันใด ชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งไอสองทีเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด และดูเหมือนเขาไม่อยากอธิบายจึงหยิบแผ่นหยกออกมาตีตรามันแล้วโยนมันให้อีกฝ่ายราวกับว่าทั้งหมดมีคำพูดอยู่ในนั้น สวีชิงขมวดคิ้วและหลังจากจับใบหยกได้ข้อมูลที่ประทับอยู่บนตัวเขาก็เข้ามาในใจ พี่ชายคุณและฉันถูกลิขิตให้มาอยู่ด้วยกัน ฉันเป็นเจ้าชายคนที่9จากยอดเขาที่หนึ่ง อู่เจี้ยนวูเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนที่เราจะเริ่มทะเลาะกัน แต่เราก็มาจากนิกายเดียวกันฉันรู้ว่าคุณแข็งแกร่งและวิญญาณชั่วร้ายของคุณก็เช่นกัน แต่เราจะไม่สู้กันถึงตายหรอกใช่ไหม แม้จะอยู่ข้างนอกก็ตาม มันไม่ดีเลยถ้าวิญญาณชั่วร้ายแข็งแกร่งเกินไป ฉันได้ยินมาว่าศิษย์พี่เฉินซึ่งเป็นศิษย์หลักของยอดเขาที่3ในตอนนั้นหายตัวไปก็เพราะวิญญาณชั่วร้าย นี่ก็หลายปีผ่านมาแล้วยังไม่พบฆาตกรเลย และยอดเขาที่6ในครั้งนั้น บุตรชายคนเดียวของปรมาจารย์ยอดเขา ก็ชั่วร้ายพอๆกับท่านและเขาก็หายตัวไปเช่นกัน ฉันจึงอยากแนะนำคุณต้องดูแลตัวเองด้วย อู่เจี้ยนวูชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งยืนอยู่บนดาบใหญ่และมองไปที่สวีชิง ในขณะที่อีกฝ่ายมองดูใบหยกเขาก็รีบพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วโดยสงวนอาการบาดเจ็บเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น ทั้งร่างของเขากลายเป็นสายรุ้งและตรงไปยังท้องฟ้าและดาบขนาดใหญ่ก็กลายเป็นดาบที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา คนทั้งตัวดูไม่ธรรมดาเขาออกห่างจากเรือของสวีชิงอยู่ทันที และบินตรงไปยังยอดเขาแรกของเจ็ดเนตรโลหิต ท่ามกลางเสียงคำรามของดาบบนท้องฟ้า ท่ามกลางโลกอื่นฉันจะกลายเป็นเทพเซียนด้วยการกลืนทะเลเมฆ ขณะที่เขาบินไปก็มีเสียงดังออกมาจากปากของเขา สะท้อนไปทุกทิศทางดึงดูดความสนใจของผู้คนมากมาย ในสายตาของชายหนุ่มจากยอดเขาที่หนึ่งสวมเสื้อคลุมฝึกฝนสีแดงผมยาวปลิวเหมือนเทพเซียน สวีชิงเหลือบมองอย่างเย็นชาเขาไม่สนใจกลอุบายเล็กๆน้อยๆของอีกฝ่ายที่จริงแล้วยิ่งเขาเข้าใกล้นิกายมากเท่าใด เขาก็ยิ่งถ่อมตัวให้มากเท่านั้น ในขณะนี้เขาถอนสายตาและควบคุมเรือฟาโจตรงไปยังท่าเรือเจ็ดเนตรโลหิต รอยประทับของยันแห่งชีวิตบนร่างกายของเขาเปล่งแสงอันนุ่มนวลและสลายไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเขาก้าวเข้าไปในท่าเรืออย่างสมบูรณ์ รุนทั้งหมดบนร่างกายของเขาก็หายไป ร่างกายของสวีชิงผ่อนคลายและเขามองไปที่อู่เจี้ยนวูซึ่งได้บินไปยังยอดเขาแรกแล้วเขาเก็บเรือวิเศษและบินออกไปยังยอดเขาที่7ในไม่ช้าเขาก็เข้าสู่ยอดเขาที่7และกลับไปที่ถ้ำของเขา หลังจากมาถึงประตูถ้ำสวีชิงก็สัมผัสได้ถึงสภาพแวดล้อมของเขาและตรวจดูให้แน่ใจว่าทุกสิ่งที่เขาจัดไว้ก่อนหน้านี้เป็นไปตามปกติหรือเปล่า จากนั้นเขาก็เปิดประตูถ้ำแล้วเดินเข้าไป ขณะที่ประตูปิดลงสวีชิงก็นั่งลง พอกลับมาคราวนี้ก็อยากจะดูว่าต้องใช้หินอาถรรพ์กี่ก้อนถึงจะเปิดท่าเรือได้ อีกทั้งการอยู่บนภูเขาไม่สะดวกนัก ลงเรือฟาโจสบายกว่า พอคิดดูแล้วสวีชิงมองดูเสื้อคลุมสีม่วงบนร่างกายของเขา และคิดถึงจางซานด้วยเสื้อคลุมสีเทาของหัวหน้าเขาจึงตัดสินใจบางอย่างในใจ จากนั้นเขาก็หันศีรษะและมองดูแผ่นหยกที่อยู่ตรงกลางถ้ำซึ่งเปล่งแสงจางๆออกมานับตั้งแต่เขาเข้าไปในถ้ำแผ่นหยกตรงกลางนี้เป็นแกนกลางของการก่อตัวของถ้ำและมีหินอาถรรพ์ทดแทนอยู่ที่นี่ด้วยและยังมีรูปแบบบันทึกอีกด้วย สวีชิงเหลือบมองแล้วเดินเข้าไปแล้วยกมือขึ้นกดแผ่นหยกตรงกลางจู่ๆชุดข้อความก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาซึ่งบันทึกผู้คนที่ขอเยี่ยมชมในช่วงเวลานี้ หนึ่งในนั้นคือหวงหยานคนหนึ่งคือโจชิงเผิง ติงเสวียและกู่มู่ชิงแต่ส่วนใหญ่คือสองคนคนหนึ่งเป็นผู้อำนวยการแผนกอาชญากรรมโดยมีประวัติ 23 รายการและอีกคนเป็นสมาชิกของทีมที่ 6 ของแผนกอาชญากรรมและชื่อที่เขารายงานคือใบ มีบันทึกคำขอของเขาทั้งหมด 41 รายการ นี่คือสิ่งที่ดูเหมือนทุกวัน สวีชิงดูบันทึกเหล่านี้และนึกถึงช่วงเวลาที่เขาช่วยชายใบ้โดยไม่ตั้งใจ เห็นได้ชัดว่าชายใบ้นั้นหวงแหนชีวิตมากและกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในขณะที่สวีชิงกำลังตรวจสอบมันทันใดนั้นแผ่นหยกก็ส่องแสงอีกครั้งและมีบันทึกอีกอันหนึ่งจากเด็กใบ้อีกครั้ง สำหรับลูกศิษย์บนภูเขาการเยี่ยมเยียนของบุคคลภายนอกต้องได้รับความยินยอมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับลูกศิษย์ที่ตีนเขาดังนั้นสวีชิงจึงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และตกลงที่จะอนุญาต หลังจากนั้นไม่นานร่างผอมบางก็ทำตามคำแนะนำของการก่อตัวในรูปแบบและมาถึงหน้าถ้ำของสวีชิงหลังจากเข้าใกล้อย่างระมัดระวังและในขณะที่ประตูถ้ำเปิดออกสวีชิงก็เดินออกไป นายมีธุระอะไรสวีชิงมองดูคนใบ้ตัวน้อยที่ยืนอยู่ตรงนั้นห่างออกไป3 ฟุตไม่กล้าเข้าใกล้อีก เสื้อผ้าของอีกฝ่ายยังคงเหมือนเดิมอาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขาหายดีแล้วและทั้งตัวของเขาก็ดูน่ากลัวมากขึ้นเห็นได้ชัดว่าเขาเติบโตขึ้นมากหลังจากรอดพ้นจากสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ภายใต้การจ้องมองของสวีชิงร่างกายของคนใบ้ก็สั่นเทาเขาหยิบโทเค็นออกมาจากแขนของเขาและวางไว้ข้างๆด้วยความเคารพจากนั้นเขาก็ถอยกลับไป 2-3 ก้าวเงยหน้าขึ้นมองสวีชิงและทันใดนั้นก็คุกเข่าลงและกระแทกหัวตัวเองที่พื้นอย่างแรง 2-3 ครั้ง หน้าผากของเขามีเลือดออกก่อนจะลุกขึ้นและวิ่งลงภูเขาอย่างรวดเร็ว สวีชิงเฝ้าดูอีกฝ่ายจากไปยกมือขวาขึ้นเพื่อคว้ามันและโทเค็นก็บินขึ้นมาจากพื้นวัตถุนี้ไม่ใช่เครื่องหมายระบุตัวตนแต่เป็นโทเค็นการจัดเก็บ สวีชิงซึ่งคุ้นเคยกับท่าเรือเป็นอย่างดีย่อมรู้ดีว่านี่คืออะไร ครึ่งหนึ่งของท่าเรือเจ็ดเนตรโลหิตถูกใช้โดยสาวกยอดเขาที่7และอีกครึ่งหนึ่งใช้สำหรับบุคคลภายนอกในวันธรรมดามีเรือหลากหลายเผ่าพันธุ์รวมถึงโจรสลัดด้วย เรือต่างเผ่าเหล่านี้ไม่สามารถพับเก็บไว้ได้เหมือนกับเรือฟาโจของเจ็ดเนตรโลหิตดังนั้นจึงจำเป็นต้องเทียบท่าและนำโทเค็นพิเศษนี้มาแสดงด้วยเวลามารับเรือ เห็นได้ชัดว่าหลังจากส่งศพของอาชญากรตามหมายจับครั้งล่าสุดคนใบ้ตัวน้อยคิดว่าสวีชิงไม่ชอบอาชญากรที่ต้องการตัวดังนั้นเขาจึงสังหารผู้คนไปจำนวนหนึ่งในครั้งนี้โดยไม่ทราบจำนวนและได้รับโทเค็นดังกล่าวแล้วมอบให้สวีชิง คราวนี้เมื่อสวีชิงยอมรับมันเขาจึงโขกหัวแล้ววิ่งลงภูเขาไป บทที่ 325 วันรุ่งขึ้นหลังจากเปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมเทาแล้วสวีชิงก็ไปยังสถานที่ตามโทเค็นนั้นมีเรือค้าขายลำเล็กๆอยู่ที่นั่นสิ่งของข้างในเป็นที่ยอมรับแม้ว่าพวกมันจะไม่มีค่ามากนักแต่ก็พอมีคุณค่าอยู่บ้างสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสวีชิงเห็นของที่อยู่ข้างในเป็นกองสมุนไพร ตามคำตอบที่ระมัดระวังของเหล่าสาวกที่จัดการสถานที่นี้ สวีชิงรู้ว่าไม่มีใครมารับเรือเป็นเวลา2 เดือนแล้ว สวีชิงจึงเก็บสมุนไพรออกไปเรียกผู้ให้ข้อมูลมาจัดการกับเรือค้าขาย และถามเกี่ยวกับการเปิดท่าเรือด้วย คุณชายฉันทราบมาทั้งหมดเกี่ยวกับการเปิดท่าเรือแล้วกำลังจะรายงานให้ท่านทราบค่ะ ท่าเรือที่เพิ่งเปิดใหม่แบ่งออกเป็นพอร์ตภายในและภายนอก ซึ่งแต่ละพอร์ตก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไป ผลประโยชน์ภายในนั้นไม่ใหญ่นัก แต่เป็นการสะดวกสำหรับคุณชายที่จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกศิษย์ใต้ภูเขา สำหรับผลประโยชน์ภายนอกนั้นมีประโยชน์มากมาย แต่สิ่งนี้จำเป็นต้องมีหลายแผนกเช่นการผันน้ำ การจัดส่งการขนส่งและอื่นๆ แต่เมื่อสร้างแล้วแม้จะเป็นเพียงท่าเรือธรรมดาธรรมดาที่มีเรือค้าขายไหลเข้ามาผลประโยชน์ก็จะน่าทึ่งและยังดึงดูดร้านค้าต่างๆให้มาตั้งถิ่นฐานนี่ก็ถือเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง หญิงสาวผู้ให้ข้อมูลกล่าวในเสียงต่ำเธอไม่กล้าที่จะหย่อนยานเลยในงานที่สวีชิงมอบหมายให้เธอเธอใช้เวลา2 เดือนที่ผ่านมาในการตรวจสอบและค้นคว้าอย่างต่อเนื่องและยังใช้เหรียญวิญญาณบางส่วนซื้อข้อมูลจำนวนมาก ดังนั้นหลังจากที่สวีชิงถามเธอก็ไม่ได้คิดนานเกินไปและบอกทุกอย่างเกี่ยวกับการเปิดท่าเรือใหม่ เพียงแต่ว่าโครงการนี้มีขนาดใหญ่มากแม้แต่ท่าเรือที่ง่ายที่สุดโครงสร้างพื้นฐานเริ่มต้นก็ต้องใช้หินอาถรรพ์อย่างน้อย3 ล้านก้อน หากมีร้านค้าและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์การลงทุนทั้งหมดจะมากกว่า10 ล้าน และไม่มีขีดจำกัดตามความต้องการ เมื่อสวีชิงได้ยินสิ่งนี้สีหน้าของเขาก็ดูปกติแต่ในใจตกใจเกินบรรยายเขาคิดว่าตอนนี้เขารวยแล้วท้ายที่สุดถุงเก็บของของเผ่าปีศาจทะเลก็มีหินอาถรรพ์นับแสนก้อน แต่เมื่อได้ยินคำพูดของผู้ให้ข้อมูลในขณะนี้ สวีชิงก็ได้แต่นิ่งเงียบไว้ แต่ว่าผลประโยชน์สูงสุดก็น่ากลัวอย่างยิ่งเช่นกัน ปริมาณงานของท่าเรือเจ็ดเนตรโลหิตของเรามีจำกัด ฉันสังเกตเห็นเรือที่มาที่เจ็ดเนตรโลหิตในช่วงเวลานี้ 30% ของเรือที่มาที่นี่ทุกวันต้องต่อคิวด้านนอกก่อนเข้า เมื่อเราเปิดท่าเรือใหม่แล้วก็ไม่มีปัญหาการขาดแคลนเรือสินค้าเข้าและออก หลังจากเปรียบเทียบท่าเรืออื่นแล้ว คุณชายฉันลองคำนวณดูว่าการลงทุนทั้งหมดจริงของเราคือประมาณ3 ล้านหินอาถรรพ์และเราสามารถใช้วิธีการแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเราจะสามารถคุ้มทุนได้ภายในเวลาประมาณ2 ปี หลังจากนั้นปีที่3เราจะสามารถเริ่มทำกำไรได้แล้วจากนั้นปีถัดไป รายได้น่าจะประมาณ3 ล้านหินอาถรรพ์ ฉันได้ยินมาจากผู้อาวุโสคนอื่นๆที่ระดับสร้างรากฐานกล่าวว่าการเปิดท่าเรือมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ลงทุนอย่างเต็มที่ นอกนั้นส่วนใหญ่พวกเขามักจะทำงานร่วมกับคนหลายคน ดังนั้นหากท่านมีคนอยู่รอบตัวที่เขาเต็มใจท่านสามารถเชิญพวกเขาเข้าร่วมได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องเป็นระดับสร้างรากฐานเหมือนกัน นอกจากนี้ธนาคารของนิกายหลายแห่งก็สนใจเรื่องนี้เช่นกัน แต่ฉันได้ยินมาว่าในนิกายมีข้อจำกัดมากมายในเรื่องนี้ ดังนั้นจึงมีท่าเรือไม่มากนัก สวีชิงครุ่นคิดการเปิดท่าเรือเดิมเพราะเขารู้สึกว่าโควต้าไม่ควรสูญเปล่าและเมื่อสร้างเสร็จแล้วเขาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยและเขาจะมีรายได้มหาศาลเช่นนี้ทุกปีเขาจึงได้ให้ผู้ให้ข้อมูลไปศึกษารายละเอียด แต่ตอนนี้เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้ว สวีชิงก็รู้สึกสะเทือนใจเพราะมันแพงเกินไปและเห็นได้ชัดว่ามีปัญหามากมายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้การลงทุนหินอาถรรพ์จำนวนมากแบบนี้จะผูกมัดตัวเองกับเจ็ดเนตรโลหิตอย่างลึกซึ้งเกินไป เขาจึงรู้สึกลังเลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้และทันใดนั้นเขาก็เข้าใจว่าทำไมผู้สร้างรากฐานจำนวนมากจึงไม่เลือกที่จะเปิดท่าเรือ ในด้านหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณและทำให้ความสัมพันธ์กับนิกายลึกซึ้งเกินไป ในทางกลับกันมันสิ้นเปลืองมากเกินไปเช่นกัน ด้วยหินอาถรรพ์ที่มากมายเหล่านี้ สวีชิงรู้สึกว่าเขาสามารถออกจากงานและจ้างคนอื่นจับสัตว์ทะเลให้เขามาขายทำกำไรก็ได้ ไม่ต้องวุ่นวายมากนัก หลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้วสวีชิงก็รู้สึกอยากจะยอมแพ้ จึงปล่อยให้ผู้แจ้งออกไปก่อนและเขาก็เตรียมตัวจะซื้อจะขายวัสดุ เมื่อเขากลับมาคราวนี้เขามีของที่จะซื้อมากมายไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือเครื่องราง นอกจากนี้เขาวางแผนที่จะดูอาวุธอาถรรพ์ที่ขายในนิกายด้วย อาวุธอาถรรพ์มีราคาแพงมากและก่อนหน้านี้สวีชิงกระเป๋าแบนจึงไม่เคยเต็มใจที่จะไปเลือกซื้อพวกมันมาก่อน ตอนนี้กระเป๋าตุงพอสมควรเขาจึงวางแผนที่จะเลือกมัน ในเวลาเดียวกันสวีชิงก็สนใจอย่างมากกับใบหยกที่อู่เจี้ยนวูจากยอดเขาแรกโยนออกมาให้เขา และกำลังจะดูว่ามีขายหรือไม่แม้ว่าประสิทธิภาพของไอเทมนี้จะอยู่ในระดับปานกลาง แต่ก็สะดวกมากที่จะดูดซับข้อมูล และตะเกียงลมหายใจวิญญาณ สวีชิงคิดขณะที่เขาเดินบนถนนในขณะนี้เขาถูกปกคลุมไปด้วยเสื้อคลุมสีเทาและการฝึกฝนที่ยับยั้งชั่งใจของเขา เขาดูธรรมดามากยกเว้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ของการชำเลืองมองเขาอย่างคลุมเครือในฝูงชน ผู้คนดังกล่าวล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งระดับการสร้างรากฐานซึ่งสวมชุดคลุมสีเทาเหมือนสวีชิง พวกเขาสังเกตเห็นกันและกันผ่านการเหนี่ยวนำของพลังชี่และมักจะเคลื่อนตัวออกไปทันทีที่สบตากันโดยไม่รบกวนกันและกันดังคำกล่าวที่ว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน ถ้าหากอยากประสบความสำเร็จก็ต้องพาตัวเองไปอยู่ใกล้บุคคลที่ประสบความสำเร็จ เหมือนสวีชิงไปแอบฟังอาจารย์ไปสอนเรื่องเภสัชในตอนเริ่มต้น หากคลุกคลีอยู่กับบุคคลที่มีความคิดลบ คุณก็จะห่างไกลความสำเร็จออกไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันกับหญิงสาวบางคนต้องการหาสามีรวย คุณก็จะไปเจอคนเช่นเดียวกันนั่นก็คือผู้ชายที่ต้องการหาภรรยารวย สุดท้ายทั้งคู่ก็มีสถานะเหมือนกัน นั่นคือคำว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน ด้วยวิธีนี้สวีชิงเดินไปที่แผงขายอาหารเช้าที่เขาเคยไปทุกวัน นั่งลงและทานอาหารมื้ออร่อยภายใต้คำทักทายอันอบอุ่นของเจ้าของร้าน คราวนี้เขากินไข่4 ฟอง แม้ว่าเขาจะอดอาหารได้เป็นเวลาหลายวันหลังจากบุกทะลวงแดนในระดับสร้างรากฐาน เขาสามารถบำรุงเลี้ยงตัวเองด้วยพลังชีพภายใน แต่สวีชิงก็ยังคงชอบกินเหมือนเดิมซึ่งทำให้เขารู้สึกพึงพอใจ ในขณะที่ทานอาหารเช้าเขาได้หยิบโทเค็นประจำตัวออกมาและส่งข้อความถึงหวงหยัน โดยถามเขาว่าจะเอายังไงต่อไปเมื่อเขาเสนอซื้อตะเกียงลมหายใจทางจิตวิญญาณ หวงหยันไม่ได้ตอบกลับทันทีจนกระทั่งสวีชิงกำลังจะออกไปหลังจากทานอาหารแล้วเขาก็ได้รับข้อความของหวงหยัน ฉันจะซื้อมันเดี๋ยวนี้สวีชิงคุณกลับมาแล้วเหรอฉันจะหาคุณให้เจอว่าคุณอยู่ที่ไหน ไม่ต้องบอกฉันเดี๋ยวเจอกัน